ท่านผู้ชม ว่ากันต่อเนื่องไปกรณีของสิงโตซาฟารีเวิลด์ ตอนที่ร่างของคุณเจียนผู้บาดเจ็บสาหัส ไปถึงโรงพยาบาล แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินที่โรงพยาบาลแพทย์หญิงนิชากรท่านระบุว่า มาถึงตอนเที่ยง10 นาที แพทย์เนี่ยกู้ชีพทันทีเพราะว่าขณะนั้นไม่มีชีพจรแล้ว
แล้วการกู้ชีพก็ไม่เป็นผลเนื่องจากว่าร่างกายของคุณเจียนเนี่ยคือมีบาดแผลสาหัสหลายตำแหน่งค่ะ
ซึ่งบาดแผลเหล่านั้นล้วนแต่ทำให้คุณเจียนเสียชีวิตได้แต่ไม่สามารถจะเปิดเผยถึงตำแหน่ง
ถึงที่โรงพยาบาลนะคะไม่มีชีพจรแล้วเนาะแล้วก็บาดแผลค่อนข้างสาหัสเนาะ น่าจะถึงแก่ชีวิตได้อะค่ะมาถึงแล้วก็ทำการCPR ค่ะปั๊มหัวใจไปเบื้องต้นแล้วเนาะระยะเวลาที่นำส่งกับโรงพยาบาลค่อนข้างนานแล้วอะค่ะคนไข้น่าเสียชีวิตก่อนนะคะก็แจ้งญาติอะค่ะแล้วก็ กู้ชีพไปสักพักหนึ่งพอดีบาดแผลมันสาหัสมากแล้วก็ไม่มีชีพจรเลยเนาะเหมือนเสียเลือดไปน่าจะนานสักพักหนึ่งเลยอะค่ะสักระยะหนึ่งแล้ว
สวนสัตว์นำมาส่งเนี่ยครับประมาณกี่โมงแล้ว
ก็ประมาณที่ถึงเราอะค่ะก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนิดๆแล้วค่ะเที่ยง10
ประมาณเที่ยง
นาทีอะค่ะประมาณนั้น
ใช้เวลาช่วยเหลือ นานไหมครับ
ของเราไม่ได้ใช้เวลาช่วยเหลือนานเพราะว่าปกติคนเราจะกู้ชีพค่ะถ้าบาดแผลสาหัสเนาะต้องไม่เกินประมาณ10 นาทีอะค่ะถึงเราประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว หมอก็เลยลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนตั้งแต่นำส่งแล้วอะค่ะ
การแจ้งกับทางโรงพยาบาลไหมครับว่าเบื้องต้นเขาได้ทำอะไรไปบ้าง
เขาก็แจ้งว่าเขากู้ชีพปั๊มหัวใจมาก่อนค่ะแค่นั้นนะคะ
ส่วนบัตร
ครับท่านผู้ชม ขณะที่ช่วง 5:40 นาที ตำรวจสน.คันนายาวกับพิสูจน์หลักฐานเข้าไปที่โรงพยาบาลตรวจพิสูจน์ร่างกาย ขณะที่จุดนั้นเนี่ย ภรรยาของผู้เสียชีวิตคุณรัตนาพรอายุ57 ปีกับญาติเข้ามาสังเกตการณ์ ทีแรกเนี่ยภรรยายังไม่กล้าเข้าไปเพราะยังทำใจไม่ได้ ไม่อยากจะเห็นร่างของสามี ก่อนที่ครอบครัวจะบอกให้ไปบอกลาครั้งสุดท้าย เธอจึงเข้าไปดูร่างของสามีทั้งน้ำตา โดยที่การตรวจพิสูจน์จุดเกิดเหตุของพิสูจน์หลักฐานมีรายงานว่าในจุดเกิดเหตุไม่มีเศษชิ้นเนื้อตกอยู่หรือไม่มีเศษชิ้นเนื้อกระจัดกระจายในพื้นที่
มีเพียงคราบเลือดลักษณะแห้งเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าสิงโตอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะขย้ำเพื่อกินร่างของผู้เสียชีวิต
แต่อาจจะต้องการเข้ามาเล่นด้วยเท่านั้นนะคะ
เพราะพฤติกรรมของสิงโตกลุ่มนี้เป็นสิงโตหนุ่มที่อายุยังน้อยนิสัยขี้เล่น
นิสัยขี้เล่น
โดยร่างของผู้เสียชีวิตพบว่าอวัยวะทุกส่วนยังอยู่ครบ
มีแค่ร่องรอยของการถูกกัดแล้วก็ร่องรอยกรงเล็บที่ข่วนเป็นแผลลึก
ลักษณะก็คือการกัด แล้วก็กรงเล็บ ก็จะมีการตรวจพิสูจน์ชันสูตรต่อไปนะครับตัวชม ในส่วนของครอบครัว น้องชาย ของคุณเจียน บอกว่าวินาทีที่รู้เรื่อง เกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยน้องไบร์ทคุณสุรชัยอายุ
คือ
49 ปีกับครอบครัว มาที่โรงพยาบาล บอกว่าพี่ชายทำงานมานานกว่า 20 ปีที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
แล้วก็อยู่ที่โซนเลี้ยงสิงโตเลี้ยงเสือเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเลยนะคะ
แล้วตั้งใจสมัครมาทำงานที่โซนนี้แต่ต้นด้วย
เท่าที่ทราบก็คือหน้าที่ดูแลเสือดูแลสิงโตขับรถคอยตระเวนดูแลสัตว์เวลาที่อยู่ในพื้นที่ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าพี่ชายลงไปเก็บของในที่เกิดเหตุหรือเปล่าอันนี้น้องชายบอกไม่ทราบ
นี่ฮะไปฟังเสียงดูกันละกัน รวมถึงประเด็นที่อาจจะมีคำถาม นักข่าวก็ถามมานะครับว่าผู้เสียชีวิตอาจจะทำผิดระเบียบด้วยการลงไปเก็บของซึ่งไม่ควรจะกระทำน้องชายก็บอกมันไม่มีหลักฐานที่จะมาว่าพี่ชายผมว่าลงไปเก็บของและเป็นสาเหตุเสียชีวิต ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร แล้วก็ติดใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะตอนหลังเขาเป็นขับรถแล้วก็ดูสิงโตดูเสืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมมันไม่มีหลักฐานที่จะมาคือมาบอกว่าพี่ชายผมไปเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุอะไรที่เขาต้องลงไปเก็บของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดใจครับติดใจแล้วก็แบบเป็นภาพที่น่ากลัวมากเมื่อวานก็เจอเขาก็ขับรถมาที่บ้านแล้วก็เช้ามาก็ไปทำงานไม่ได้พูดอะไรเรามารู้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้เจอ ก็อยากจะฝากว่าคือผมอยากให้เขามีมาตรการที่แบบ ดูแลให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือ มันเหมือนกับว่า ทำให้แบบพี่เสียชีวิตพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจอะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราดูจากคลิปซึ่งผมขออนุญาตที่จะไม่เปิดเนี่ย ลักษณะก็คือมันมีการกัดและกระชากนะครับ
ค่ะ
คือกัดและกระชากขึ้น ภรรยา ชื่อคุณรัตนาพรอายุ57 ปี เมื่อวานนี้ บอกเล่าเรื่องราวกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าช็อก ที่ผ่านมาสามีทำงานที่ซาฟารีเวิลด์ตั้งแต่หนุ่ม ตอนนี้ใกล้จะเกษียณ แล้วยืนว่าเขารักงานนี้มากเขารักสัตว์และเป็นคนใจเย็นรอบคอบ2 วันก่อนยังเพิ่งคุยกันสองผัวเมียว่าจะไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ
จะไปเอาเงินที่ได้จากการเกษียณเนี่ยค่ะซื้อที่ดินประมาณ1ไร่เล็กๆที่ต่างจังหวัดแล้วจะไปอยู่กันบั้นปลาย
ทำอะไรไม่ถูก น้องชายเขาไปรับบอกว่าแฟนเกิดอันตรายก็มาเลยช็อกเลยเมื่อเช้าก็คุยกันดีๆไปตลาดไปซื้อกับข้าวมาขายกัน แล้วแกก็กลับมาทำงาน
แกดื่มสุราบ้างไหมครับพี่
ค่ะเรื่องดื่มก็เป็นปกติอะค่ะ
แต่ดื่มหนักไหม
ไม่ค่ะ
อย่างเมื่อคืนดื่มไหมครับขออนุญาตถามนิดนึง
เมื่อคืนไม่ดื่มค่ะก็กินข้าวแล้วก็นอนกัน
อ๋อแล้วภาวะความกังวลความเครียด
ไม่มีค่ะเห็นแกก็แข็งแรงดีไม่มีอะไร
ปกติตอนอยู่ที่บ้านขอลงรายละเอียดนิดเดียวแกเคยยืนเหม่อลอยหรืออะไร
ค่ะ
ไม่มีค่ะทำงานอย่างเดียว
ไม่มีเลยใช่ไหม ครับ
แล้วก็บอกว่าให้ระวัง
ครับ
ค่ะ
เวลาอะไรก็ให้ระวังหน่อยเพราะว่าเราอยู่กับ สัตว์เนี่ยไม่เหมือนคนพูดเขาไม่รู้เรื่องเขาก็บอกเขาก็ระวังดี
ครับ แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
แกบอกแกก็รู้แหละแต่มันก็คืองานของเรา ใช่ค่ะไม่เคยเป็นอะไรอยากได้ความเป็นธรรมเราก็เสียใจมากถ้าแกเป็นอะไรไปคือครอบครัวเดินไม่ได้เลยแกเป็นคน
คุณพี่ ครับ
น่ารักมาก
อ๋ออ๋อ
แล้วไม่เคยว่าเรื่องครอบครัวนี่ห่วงมาก บอกว่าห่วงเขามากให้เขาดูแลตัวเองด้วยตอนนี้เราเดินทางคนละทางแล้วเป็นห่วงเขาคิดถึงคุยกัน วันสองวันเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่า พอเงินเกษียณออกก็จะพาไปซื้อ ที่ ต่างจังหวัดอยู่ตรงนี้น้ำจะท่วมแล้ว
อีก2 ปี
มีเป้าหมายไว้ว่า
ค่ะ
จะไปซื้อ
อืม
ที่สักแปลงหนึ่งเล็กๆงานไร่สองไร่เงี้ย
อา
ปลูกบ้านปลูกผักสองตายาย
อืม ค่ะ ได้มีโอกาสเข้าไปดูร่างของสามีบ้างหรือยังคะเห็นคุณหมอบอกว่าให้โอกาสครอบครัวเข้าไปดู
เข้าไปดูค่ะแต่ว่าไม่กล้าดู
อืม
ใจไม่แข็งพอ
เมื่อวานนี้ กรมอุทยานสัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตั้งแต่ผู้อำนวยการกองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาไซเตสก็เข้าไปตรวจสอบ และต่อมาช่วง 4:30 น.ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานเฉลิมพุ่มไม้ก็เข้ามาตรวจสอบ คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นก็บอกนะครับว่าอธิบดี ให้เข้ามาตรวจและประเมินสถานการณ์ซึ่งเบื้องต้นก็เห็นว่าสวนสัตว์ควรต้องพักการให้บริการโซนสัตว์ป่าดุร้ายไประยะหนึ่ง
แล้วก็ให้จัดทำแผนมาตรการดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งได้ตรวจสอบกฎเหล็ก 23 ข้อของซาฟารีเวิลด์แล้วเบื้องต้นก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องมาทบทวนกัน เป็นต้นว่าเรื่องแนวเขต ระหว่างสัตว์ดุกับนักท่องเที่ยวกับเจ้าหน้าที่ รวมถึงมาตรการที่กำหนดอยู่แล้วว่าห้ามลงจากรถหรือแม้กระทั่งการเปิดกระจก ก็จะต้องหามาตรการสร้างความปลอดภัยเพิ่มเติมรวมถึงระยะที่เหมาะสม ในส่วนของผู้อำนวยการกองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาไซเตสระบุว่า ปกติเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่สวนสัตว์เป็นประจำอยู่แล้วแต่ละเดือนนะ
ค่ะทั้งตรวจสอบสิงโตซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย32 ตัว ตรวจดูสถานที่เลี้ยงแล้วก็ดูเจ้าหน้าที่ผู้ดูแล
และสวนสัตว์แห่งนี้ก็ไม่เคยมีประวัติสัตว์ทำร้ายเจ้าหน้าที่มาก่อน ในเวลาต่อมานะครับตัวชม ในส่วนของคุณเฉลิมผู้ไม้เนี่ยบอก แนวทางหรือตั้งข้อสังเกตเบื้องต้น อาจจะเป็นความประมาท
เป็น ของเจ้าหน้าที่ค่ะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความคุ้นเคยกับสิงโตก็เลยลงมาจากรถด้วยความประมาท
จะ พักการให้บริการนะครับในบริเวณโซน แสดงสัตว์ป่าดุร้ายนะครับ ระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะทำแผนนะครับซึ่งเป็นมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งตัวเจ้าหน้าที่นะครับนักท่องเที่ยวและก็สัตว์เนี่ยส่งให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้พิจารณานะครับเมื่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้พิจารณาแผนมาตรการดังกล่าวแล้วก็จะพิจารณาเรื่องของการดำเนินการในระยะต่อไปให้กรมภายใน2วันครับ โดยสัญชาตญาณของสัตว์ผู้ล่าเมื่ออยู่ระยะโตเต็มวัยแล้วเนี่ยหากมีสิ่งที่ผิดปกตินะครับหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุมันก็จะแสดงสัญชาตญาณของสัตว์ผู้ล่าในการล่าสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วครับ
แต่อย่างว่าทางสวนสัตว์เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยก็ทำงานตรงนี้มากว่า
ครับ
20 ปี มีความคลุกคลีกับ
ครับ
สัตว์ตรงนี้อะไรก็สังเกตไหมว่าจะมีแบบมันเกิดเหตุได้ยังไง
อันนั้นก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งที่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวที่ประสบเคราะห์นั้นดังกล่าวหรือไม่ว่าประมาทที่คิดว่า ตัวเองมีความคุ้นเคยกับตัวสิงโตแล้วก็ทำให้ลงรถไปด้วยความประมาทแต่ว่าอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการสอบสวนของพนักงานสอบสวนอยู่นะครับ
ขณะที่ย้อนกลับไปที่คุณสดุดีพันธ์ภักดี ผู้อำนวยการกองคุ้มครองสัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาไซเตสท่านบอกในเวลาต่อมาว่า กรณีของสวนสัตว์เนี่ยรับสิงโตเข้ามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก สิงโตทั้งหมดมีอายุประมาณ 20 ปี และผู้เสียชีวิตเองเป็นผู้ที่เลี้ยงดูสิงโตบางส่วนและมีความชำนาญคุ้นชิน ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือความประมาท
มาจาก ค่ะก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ส่วนตัวก็มองว่าที่สุดแล้วสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่า
แล้วก็มีสัญชาตญาณเป็นสัตว์ป่าไม่ใช่เฉพาะสิงโตเท่านั้น
ขณะเกิดเหตุไม่มีบัดดี้อยู่ด้วยกันเลยอันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องตรวจสอบเพราะควรจะอยู่ด้วยกัน
ตามข้อกำหนดมาตรการการทำงานของสวนสัตว์นะคะ
แล้วก็เตรียมจะตรวจสอบสวนสัตว์ที่มีลักษณะ เป็นสวนสัตว์เปิดทั้ง5แห่งทั่วประเทศเพื่อหามาตรการรักษาความปลอดภัยป้องกันเหตุ
ดู ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ประสบเคราะห์เนี่ยเขาก็เลี้ยงตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ก็20กว่าขวบแล้วมั้งสิงโต
แสดงว่าก็มีความผูกพัน
นะครับ คือผู้ที่ประสบเคราะห์เนี่ยเขามีความชำนาญในการเลี้ยงสิงโต แล้วก็หลายตัวทั้งสิงโตทั้งเสือด้วยนะฮะก็ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าความประมาทแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือความเป็นได้ก็คือเขาน่าจะมีความคุ้นชินกับสิงโตก็เลยลงจากรถ
ครับ ใช่ครับแต่ด้วยคือสัตว์ป่าคือสัตว์ป่านั่นแหละก็คือว่ามันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่านั่นแหละไม่ใช่เฉพาะสิงโตเท่านั้น จระเข้ก็เป็นคนที่เลี้ยงจระเข้ก็โดนจระเข้หมาแมวก็เป็นเราก็ยังโดนหมาแมวข่วนเลยนะเป็นเรื่องปกติครับ
ในข้อมูลที่มาจดแจ้งนะครับขึ้นทะเบียนสวนสัตว์แล้วก็เป็นสวนสัตว์ประเภทเปิดให้เปิดก็จะมีอยู่5แห่งครับในส่วนของกรมอุทยานที่รับแจ้งนะครับ
จะไปที่พื้นที่
ท่านผู้ชม ซาฟารีเวิลด์ แม้จะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามทีที่ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำงาน แต่ซาฟารีเวิลด์ก็ออกแถลงการ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง แล้วก็ยืนยันว่า จะให้การดูแลสนับสนุนครอบครัวอย่างสุดความสามารถของซาฟารีเวิลด์ แล้วก็ได้มีการตรวจสอบในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ เน้นย้ำเรื่องการไม่ลงจากรถระหว่างเข้าไปในสวนสัตว์เปิดโดยเฉพาะสวนสัตว์ดุร้าย ถึงกระนั้นบริษัท
ก็จะดำเนินการตรวจสอบและเสริมมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกค่ะ
ท่านผู้ชม เรื่องราวที่เกิดขึ้น ขออนุญาตตัวของคุณเจียน มีภาพที่เจ้าตัวก็คงอยู่บนรถอะแล้วก็ถ่ายเอาไว้เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
บางภาพก็เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวถ่าย เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นรถคันเดียวกับที่คุณเจียนใช้และตัวคุณเจียนหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว ก็จะเห็น ภาพของรถ ของซาฟารีเวิลด์นี่ฮะ เห็นคนดูแลที่เป็นเจ้าหน้าที่นอนเปิดกระจกอยู่ในรถ นอนเปิดกระจกในรถ และจอดอยู่ใกล้กับฝูงสิงโต5ตัวนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณเจียนหรือไม่นะ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นภาพที่ใกล้ชิดนะ
ค่ะ
แล้วก็นอนแล้วก็เปิดกระจก คือแขนก็จะออกมานอกรถอย่างนี้ นี่แหละฮะ และเราก็จะปิดท้าย ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไร งานนี้ก็เป็นงานที่ตัวผู้ชีวิตคงรักเพราะทำงานมาตลอดทั้งชีวิตก่อนที่จะจากไปก่อนวัยอันควร ในวัย 58 ปี มีคลิปที่เจ้าตัวเองก็ถ่ายและได้โพสต์เมื่อ 31 สิงหา นะฮะ ปี 66 เลย นี่ก็พา เจ้าตัวเขียนข้อความว่าพามาชมการปล่อยสิงโตออกมาโชว์ในโซน
บรรยากาศก็เป็น
ให้ลูกค้าได้ชม
ปล่อยออกมาตอนเช้าอาการก็จะเป็นแบบนี้
ครับจะปล่อยสิงโตออกโซนมาโชว์ ให้ลูกค้าได้เข้าชม ที่ปล่อยออกมาตอนเช้าก็จะมีอาการเป็นแบบนี้ คือเขาจะห่วงพวกกันเอง
ก็จะมีหลายคลิปซึ่งเจ้าตัว เองเนี่ยได้โพสต์ในโซเชียลส่วนตัว ตั้งแต่เมื่อปี 66 เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ดูต่อเนื่องไป และแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านอีกครั้งหนึ่ง และช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนใจนะครับที่จะเข้าไป